เฮ้ย Oh my god มาแล้วค่ะ มาแล้วมาแล้ว สวัสดีค่ะ พบ กันอีกแล้วนะคะ
Check the mic and make sure it sound right, boy.
วันนี้นะคะเจนจะมาเปิดแพ็ค Iconic Moment Barcelona ค่ะ ครั้งที่แล้วนะคะเจนเปิดให้กับ FC ดวงดีมากๆเลยค่ะ ออกครบ 3 ตัวเลยค่ะ เพื่อนๆสามารถรับชมคลิปได้ที่มุมบนขวามือรูปตัวไอเลยนะคะ ค่ะ และวันนี้เจนจะมาเปิดให้กับตัวเองนะคะ เราจะไปลุ้นพร้อมๆกันเลยค่ะ
Wow.
ไปเลย ป๊าบเข้ามาแล้วนะคะ ปึ๊บ เข้ามาทักทายพี่ๆเขาก่อนนะคะ ปึ๊บปั๊บ
It sound right, boy.
เดี๋ยวจะกดแล้วนะคะ กดแล้วนะ ปั๊บ จะมาหรือเปล่า อุ้ย ไปต่อกันเลยค่ะ มามารอบนี้จะส่องใครดี รอบนี้จะส่องใครดีเอ่ย อ่ะ ส่องอีเนสตาบ้างนะคะ ปั๊บ มาหรือเปล่าเอ่ย มาเด็กดี
It sound right, boy.
อ่ะ จะกดแล้วนะคะ ชวับ อุ้ย เจนก็เตรียมท่าดีใจนะคะ โอ้ยังไม่มา ไปต่อกันเลยยาวๆนะคะ ฟ้าบเข้ามาใหม่ เข้ามาใหม่ จึงหนึ่ง ส่องที่โยฮันคาร์ฟรอบนี้ เดี๋ยวจะส่องไปทั่วนะคะ กดมั่วตัวถั่วเขียวเลยค่ะ
It sound right, boy.
ป๊อป ปึ๊บ กดแล้วนะ ยังไม่มา ข้ามไปเลย รอบนี้เปิดตรงนี้บ้าง เผื่อตรงนี้จะมาบ้างนะคะ ป๊าป๊า กดแบบไม่ต้องคิดอะไรกดเลยแล้วกัน
It sound right, boy.
ปึ๊บปั๊บ เข้าไปส่องใหม่ดีกว่า เจนชอบส่องนะคะ ส่อง พี่โยฮัน ตึ๊บตึ๊บ มาเถอะ พี่โย ป๊าบ จะมาหรือเปล่า ปล่อยตอนไหนดีเอ่ย ปล่อยเลยแล้วกันนะ ชัวร์ เฮ้ย Oh my god มาแล้วค่ะ มาแล้วมาแล้ว เก็บอาการไม่อยู่เลยค่ะทุกคน อิเนสตานะคะ เฮ้ย มาแล้วนะ มาแล้วนะ ดีใจเกือบตกเก้าอี้เลยนะคะ เก็บอาการไม่อยู่นะคะทุกคน ไม่เป็นไรค่ะ ไปต่อกันเลยนะคะ ไปต่อ ป๊าบ รอบนี้จะเป็นใครเอ่ย
It sound right, boy.
เข้าไปส่องใหม่ โอเค อ่ะฮะ อ่ะฮะ ป๊าบป๊าบ ป๊าบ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  จะมาไหมเอ่ยรอบนี้ เมื่อกี้ก็กดมั่วนะคะ ไม่รู้ว่าค้างไปเท่าไหร่ กดไปเลยแล้วกันนะ ปั๊บ สงสัยต้องค้างไว้สัก ครึ่งชั่วโมง นะคะ เผื่อจะมานะคะ
It sound right, boy.
ปล่อยหรือยัง ปล่อยได้ยัง ปล่อยเลยแล้วกันนะคะ ปั๊บ เอา มาไหม ไม่เป็นไรค่ะ บอกเป็นอย่างนะคะ บอกเป็นอย่าง เข้ามาใหม่นะจ๊ะ เปิดแบบใจเย็นๆนะคะ ใจร่มๆ ปึ๊บ ป๊าบ เปิดเลยแล้วกัน รอบนี้จะมาหรือเปล่า อ่ะ เอ้ย
It sound right, boy.
ยังไม่มา ไปครับ สีผมเจนเนี่ยทำมาเพื่องานนี้เลยนะคะ ทำมาเพื่อ เปิดโดยเฉพาะสีเดียวกันเลยค่ะ รอบนี้ไปส่องใครดี ส่องพี่มาราโดน่าดีกว่านะจ๊ะ ป๊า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  จะกดแล้วนะ
It sound right, boy.
ป๊าบ หมับ เอ้ย ขอแสงสีชมพูอีกรอบนะคะ เข้าไปใหม่ ฟ้า ของใครเอ่ย เปิดแล้วนะ
It sound right, boy.
เอ้ย ชอบให้ลุ้นตลอดเลย ข้ามข้ามข้าม กดแล้วนะคะ ปั๊บ มา ต้องมาแล้วแหละนะคะรอบนี้ อ่ะ เอ้ย ข้ามไปข้ามข้าม ว้าว
It sound right, boy.
มา มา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  ปึ๊บจะเปิดแล้วนะคะ ไป พร้อมแล้วเปิดเลยแล้วกัน ปั๊บ เอ้ย ยังไม่มา
It sound right, boy.
600ทองแล้วนะคะ600ทองของเจนแล้วนะ จะไปลุ้นกันนะคะว่าจะมาอีกตัวหรือเปล่านะคะ ปั๊บปั๊บ ส่องพี่โยนะคะ พี่โยฮันครับพาเพื่อนมาหน่อยครับ พี่โยนี่เขาพูดเพราะมากเลยนะคะทุกคน ป๊าบป๊าบป๊าบ อ่ะจะออกไปปลดเฮ้ยจะออกไปเปิดแล้วนะคะไปทั่วเลยค่ะมากดแล้วนะ ช่วง เปิด
It sound right, boy.
เฮ้ย โอ้โห นี่ กดพี่มาราโดน่ารัวๆเลย มาครับมาครับ มามามา ต้องมาแล้วต้องมาแล้วจังหวะนี้ กดเปิด เลย มาไหม ตามนั้นค่ะทุกคน ตามนั้นเลยค่ะ400ทองของเจนแล้วนะคะ400ทองนี้จะมาไหมคะ เข้าไปใหม่นะ เข้าไปใหม่ ปั๊บ
It sound right, boy.
เอ้ย จริงจังกับการเปิดมากเลยนะคะเจนเนี่ย อ่ะ เข้าไปใหม่ สู้สู้ สู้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 
It sound right, boy.
นักสู้พันข้าวเหนียว กดเลย เอายัง หลอกหลอกนะคะ หลอกหลอก ป๊าบ อันนี้กดจริงนะคะ ไม่ดูค่ะ ข้ามเลยค่ะ ป๊าบ ใจเย็นใจเย็นนะคะ ใจเย็น ค่ะ
It sound right, boy.
ปึ๊บ200ทองสุดท้ายของเจนนะคะ จะมาอีกตัวหรือเปล่า จะมาหรือเปล่า ปล่อยละ ไม้มา ร้อยทองสุดท้ายแล้วนะคะทุกคน ร้อยทองสุดท้าย เรามีหวังนะคะ มีทองก็คือมีหวังหมดแล้วค่ะ ร้อยทองสุดท้ายขอให้มานะคะ ครับ ลงคาถาแล้วนะคะ ลงคาถา ปั๊บ
It sound right, boy.
ใครอีกใครคนนึงดี จะเปิดแล้วนะ ลอยทองสุดท้ายนี้ จะมาหรือเปล่าว้าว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  มับ เอ้ย ไม่มาค่ะดีใจไปงั้นเลยค่ะ อุ้ยไม่มานะคะ
It sound right, boy.
ค่ะเจนก็เปิดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะเจนเปิดได้อีเนสต้านะคะ ค่ะหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe เจนด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะสำหรับวันนี้จะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ปิ๊งปิ๊ง